สวัสดีพี่น้องนะครับเอฟ
มา
ซี ทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนด้วยนะครับพาพี่น้องนะครับเข้าสู่บรรยากาศประเพณีบุญบั้งไฟ
มาหาประเด็น เรื่องการตลาดของสิรินภา เมื่อวานนี้แพ้
ของพี่น้องชุมชนบ้านพลไวนะครับผม อ่า ตอนนี้กับผมนะครับก็อยู่ที่ค่ายบั้งไฟ
ขอบคุณทางคุณดีสมพร
แต่ละค่ายนะครับอยู่ที่เต็นท์บั้งไฟของแต่ละค่ายนะครับผม
ศรีสุข เป็นสปอนเซอร์นำมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟปีหกแปด
ไปพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับ บุญประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนพลไวนะครับ
ชุมชนพลไว้
อ่าอันนี้ก็คือเพชรพลังหนุ่มนะครับผม โอ้ด้านนู้นโซนนู้นก็สิมีอีกหลายค่ายหลายหม่องหลายบ่อนนะครับอ่ะ พาไปเบิ่งนะครับทองภักดีนะครับผม พระเอกภูธรนะครับผม อ่ะ นี่นะครับของแต่ละค่าย เบ้นนำชัยนะครับของฝากจากอุ้มแสงนะครับผม อาจารย์สางอาจารย์เด่นนะครับควร <laughs> อ่า มานะครับ นี่นะครับขวัญใจมหาชนนะครับขวัญใจมหาชนนะครับ
สิบห้า สี่สิบห้า ไป
ขวัญใจมหาชนแอดเทวดานะครับนี่นะครับ ปีศาจหางนะครับจากหัวเมืองนะครับวันนี้ พระเอกใหญ่นะครับของเรานะครับผมมามาฮอดทั้งโซนนี้นะครับ เทพสมพรนะครับ เทพสมพรนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว อ่า ไปมาเบิ่งนะครับโซน อีกนะครับ อันนี้ พอแน่ใจนะครับมาหนุ่มราศีของฝากจากราศีนะครับ หนุ่มราศี สามเทพนะครับ อ่าของฝากจากถาดทึ่งนะครับ ทีมงานสามเทพนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศอยู่ค่ะอยู่เต็นท์บั้งไฟนะครับอยู่เต็นท์บั้งไฟนะครับ ถือว่าสืบสานบุญประเพณีของพี่น้องชุมชนพลไวนะครับผม มา ชัยเมฆานะครับ นักสู้ แดนดอกลำดวนนะครับผม ทีมงานชัยเมฆานะครับ อ่านี่คือบัง อ่าสราชวงศ์นะครับ มาแล้วครับสราชวงศ์นะครับ อ่าโซนพุ่นกะสี นะครับ มีหนุ่มราศีนะครับ โอ้หนุ่มเมืองศรีนะครับหนุ่มเมืองศรี หนุ่มโพนขวาวนะครับอ่ะโซนนู้นนะครับ อ่ะนี่ก็คือนะครับ อ่ะ ค่ายบั้งไฟแต่ละค่ายนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ อ่า บุญประเพณีของพี่น้องชุมชนพลไวนะครับผม อ่า กะนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับโชคไฟมันมั่นนะครับ กับ กับมือนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มันหมานทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องนะครับ ผม เฮงๆทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทยาพาลองกะ โอ้ฝากเนี่ยนะครับ ฝากนู่นนะครับรถปากน้ำนะครับรถ อ่าเนื้อแดดเดียวนะครับเดือดเดียวทอดนะครับหมูแดดเดียวนะครับ ของวิทยาพาลองนะครับพ่อค้าไม้นะครับ ฝากน้ำเนเด้อครับนะครับ ผม อ่าสุดท้ายนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
มาตรฐานที่ดี